ของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่มีน้ำท่วมเข้าบ้านเรือนค่ะโดยลำน้ำแม่กลางของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเป็นจุดที่รับน้ำจากยอดดอยอินทนนท์ค่ะซึ่งขณะนี้เนี่ยมีปริมาณมากนะคะทำให้น้ำหลากเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งตั้งแต่ช่วงเที่ยงของเที่ยงคืนที่ผ่านมานะคะเดี๋ยวเราไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดกับคุณนันทิกากิจปาโรรายงานจากอำเภอจอมทองค่ะ
ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักตลอดทั้งคืนค่ะทำให้บริเวณยอดดอยอินทนนท์มีปริมาณน้ำฝนเกินหนึ่งร้อยมิลลิเมตรในหลายจุดนะคะทำให้ลำน้ำกลางค่ะซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำหลากเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนตั้งแต่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ น้ำจากลำน้ำแม่กลางค่ะได้หลากเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่บ้านแม่กลางหมู่สี่ตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะเนื่องจากฝนที่ตกหนักลงมาตลอดทั้งคืนนะคะโดยผู้ใหญ่บ้านเล่าว่าน้ำได้เพิ่มระดับขึ้นอย่างต่อเนื่องจนถึงระดับประมาณห้าสิบเซนติเมตรค่ะและทรงตัวอย่างนี้มาตั้งแต่ช่วงเช้าซึ่งในพื้นที่นี้ค่ะมีสองหย่อมบ้านขณะนี้มีบ้านเรือนประชาชนในโซนบ้านแม่กลางบ้านลุ่มได้รับผลกระทบแล้วสิบครัวเรือนค่ะซึ่งหากปริมาณน้ำสูงอยู่ในระดับ แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตรประชาชนในพื้นที่บ้านแม่กลางจะได้รับผลกระทบทั้งหมดค่ะโดยจากการประเมินก็คาดว่าสถานการณ์จะยังคงทรงตัวต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะคะเนื่องจากยังคงมีฝนตกลงมาเป็นระยะระยะค่ะโดยจุดนี้ค่ะเป็นพื้นที่ลุ่มและมักประสบกับปัญหานี้เป็นประจำทุกปีชาวบ้านจึงมีการทำบ้านแบบยกสูงและได้มีการเตรียมพร้อมขนของขึ้นที่สูงเมื่อเห็นว่ามีฝนตกชุกในพื้นที่ไปฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ
นะครับเพราะว่าระดับน้ำประมาณนี้จะเจอ จะได้รับความกระทบกระเทือนประมาณสักสิบหลังคาแต่ถ้าเยอะกว่านี้ของชุมชน แม่กลางบ้านลุ่มจะมีประมาณ แปดสิบ แปดสิบถึงแปด แปดสิบถึงเก้าสิบครัวเรือน แต่แต่ที่โดนที่โดนที่โดนกระทบจริงๆที่น้ำเข้าครัวเรือน ก็จะประมาณสัก สามสี่สิบครัวเรือนที่ที่เข้าจริงๆนะฮะ คือที่เหลือก็ คือบ้านเขายกสูงไม่ถึงแต่ออกออกมาข้างนอกไม่ได้
สำหรับลำน้ำแม่กลางค่ะรับน้ำมาจากยอดดอยอินทนนท์ซึ่งช่วงเช้าวันนี้พบว่าดอยอินทนนท์มีปริมาณน้ำฝนสูงเกินหนึ่งร้อยมิลลิเมตรหลายจุดนะคะโดยยอดดอยปริมาณน้ำฝนหนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตรกิ่วแม่ปานหนึ่งร้อยสิบสามมิลลิเมตรหน่วยผาตั้งหนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรที่ทำการอุทยานดอยอินทนนท์หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรและด่านห้าขุนวางค่ะสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามมิลลิเมตรซึ่งทางอำเภอเองก็ได้มีระบบแจ้งเตือนประชาชนให้เตรียมความพร้อมซึ่งภาพรวมของทั้งอำเภอค่ะก็พบว่าบ้านเรือนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจะเป็นบ้านที่อยู่ริมน้ำไปฟังเสียงปลัดอำเภอกันหน่อยค่ะ
ตอนนี้นะครับพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบก็คือลุ่มน้ำแม่กลางนะครับแต่ว่าน้ำแม่กลางเนี่ยจะไหลจากยอดดอยอินทนนท์นะครับในส่วนของการระบบเตือนภัยนะครับ ที่ยอดดอยก็เรามีอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์แล้วก็ระบบแจ้งเตือนภัยอยู่แล้วในช่วงที่ค่ำคืนที่ผ่านมาครับแล้วก็ตรงนี้นะครับพื้นที่หมู่ที่สี่หมู่ที่สามแล้วก็หมู่ที่หนึ่ง สองตำบลดอยแก้วเนี่ยตำบลบ้านหลวงเนี่ยเป็นพื้นที่ที่รับน้ำจากหลายๆหลายๆลำน้ำสาขานะครับของน้ำแม่กลาง รวมกันนะครับตรงนี้ก็เลยเป็นแต่ณวันนี้ก็ถือว่ายังอยู่ในระดับที่ ยังเล็กน้อยอยู่นะครับเป็นต้นฤดูฝนนะครับซึ่งยังมีบ้านเรือนเล็กน้อยซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะปลูก อยู่บริเวณริมน้ำนะครับบ้านเรือน
คุณผู้ชมคะและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ค่ะคือภาพบรรยากาศในพื้นที่ที่ได้รับน้ำนะคะซึ่งขณะนี้ปริมาณน้ำก็ยังคงทรงตัวค่ะโดยน้ำจากจุดนี้ค่ะจะไหลลงสู่แม่น้ำปิงซึ่งขณะนี้บริเวณท้ายน้ำอย่างฝายท่าวังตาลหรือว่าฝายท่าหลุกเองก็ได้มีการเปิดประตูน้ำแล้วเต็มทุกบานเพื่อรองรับน้ำที่จะไปถึงยังจุดนั้นนะคะขณะที่ในส่วนอื่นๆเองของจังหวัดเชียงใหม่ขณะนี้ต้องเรียกได้ว่าเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วค่ะอย่างที่อำเภอสันป่าตองที่เรามีการรายงานไปในเมื่อวานระดับน้ำก็ได้เริ่มลดลงแล้วส่วนในชุมชนย่านสีปิงเมืองเองที่มีระดับน้ำเพิ่มสูงจนรถไม่สามารถสัญจรผ่านได้นั้นขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการเปิดให้ประชาชนสัญจรผ่านได้แล้วแต่ก็ยังคงมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อรองรับน้ำหากมีการน้ำท่วมขังเกิดขึ้นในพื้นที่อีกค่ะทั้งสองท่านคะ